สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องธาตุโมลิบดินัมซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดธาตุที่ผมจะกล่าวนะครับ ก็เรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วธาตุโมลิบดินัมเนี่ย มักจะไม่ค่อยขาดในพืชเราเพราะธาตุชนิดนี้นะครับ ใช้ในปริมาณน้อย แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าถ้าธาตุโมลิบดินัมขาดในพืชเรา จะขาดในลักษณะไหนและปรากฏอาการอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับไม่สะดวกชมทาง YouTube ก็สามารถติดต่อผมได้ทาง Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ปกติและ Facebook Fanpage คือหัวข้อโลกแห่งการเกษตรแบบเดียวกันนะครับ ธาตุอาหารที่ผมจะพูดนะครับที่พืชต้องการมีทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุซึ่งก็กล่าวไปเกือบจะครบแล้วนะครับ ประกอบด้วยธาตุหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน ธาตุจุลธาตุหรือธาตุเสริมประกอบด้วยเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโมลิบดินัมโบรอนคลอรีนและนิกเกิลนะครับ ส่วนอีกสามธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจน ได้จากน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ เรามาดูแหล่งธาตุของโมลิบดินัมกันบ้างนะครับว่าโมลิบดินัมเนี่ยปัจจุบันนี้สมมติว่าถ้าโมลิบดินัมขาดเนี่ยจะหาจากที่ไหนมาเติมนะครับ โมลิบดินัมเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะใช้พวกตัวแรกนะครับโซเดียมโมลิบเดตตัวนี้ประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมตัวนี้สามารถใส่ทางดินก็ได้นะครับ โซเดียมโมลิบเดตเนี่ยนะครับประมาณ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวธาตุโมลิบดินัมอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนอกนั้นก็จะเป็นพวกโซเดียมซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ห้าร้อยกรัมเนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทซึ่งถือว่าแพงพอสมควรเลยทีเดียว อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแอมโมเนียมโมลิบเดตตัวนี้ประมาณห้าร้อยกรัมก็แพงเหมือนกันนะครับ แอมโมเนียมโมลิบเดตตัวนี้นะครับ มีโมลิบดินัมประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ บรรจุห้าร้อยกรัมราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าแพงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูความเป็นประโยชน์ของธาตุโมลิบดินัมนะครับว่าค่า พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ ในดินถึงจะทำให้โมลิบดินัมเนี่ยปลดปล่อยให้พืชเราได้ตามปกตินะครับ ตารางนี้เป็นตารางแสดงอิทธิพลของค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ที่ความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืชภายใต้สภาวะความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่นะครับที่พืชจะปลดปล่อยโมลิบดินัมได้ดีนั่นเอง จากลูกศรสีเหลืองที่ผมชี้นะครับที่เป็น ปืนยาวๆสีเขียวเนี่ยตัว เอ็ม กับตัว โอ เล็กเนี่ยคือธาตุโมลิบดินัมนะครับ จะเห็นได้ว่าโมลิบดินัมเนี่ย จะละลายได้ดีในสภาพที่เป็นด่างนะครับ แต่ถ้าหาก พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า แล้ว โมลิบดินัมจะละลายได้น้อยลงหรือไม่เป็นประโยชน์กับพืชนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับค่า พี เอช ของดินอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ก็เพียงพอแล้วสำหรับที่โมลิบดินัมจะเป็นประโยชน์กับพืชของเรานะครับ เรามาดูว่าธาตุโมลิบดินัมเนี่ยอยู่ในดินกับอยู่ในพืชจะอยู่ในสภาพแบบไหนนะครับ ธาตุโมลิบดินัมถ้าอยู่ในดินจัดเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดินเช่นเดียวกับฟอสฟอรัส แมงกานีส เหล็ก สังกะสี ทองแดงนะครับ ธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดินนั้นหมายความว่ามักตกตะกอนกับธาตุอื่นนะครับ หรือเคลื่อนที่ไม่ได้หรือเคลื่อนที่ได้น้อย จะสูญเสียก็ต่อเมื่อน้ำชะล้างไปหรือหน้าดินพังทลายนั่นเองนะครับ เมื่อธาตุโมลิบดินัมเข้าสู่พืชนะครับ จัดเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อย หรือเคลื่อนที่ได้ยากนั่นเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โมลิบดินัมนะครับ อันนี้ สี่ห้า ตัวนี้จัดเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อยในในพืชนะครับ ธาตุพวกนี้นะครับ รวมทั้งโมลิบดินัมด้วย ถ้าหากขาดจะแสดงอาการที่ใบอ่อน เพราะ เวลาสมมุติว่าดินเราขาดธาตุโมลิบดินัมใช่ไหมครับ รากจะส่งสัญญาณไปยังต้นพืชบอกว่าโมลิบดินัมเนี่ยขาดแล้วนะ ปกติแล้วถ้าถ้าธาตุไหนที่มันเคลื่อนที่ได้ มันก็จะเอาจากใบแก่ไปเลี้ยงใบอ่อน แต่ถ้าขาดโมลิบดินัมเนี่ย มันเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ไม่ได้ มันไม่สามารถนำจากใบแก่ไปเลี้ยงใบอ่อนได้ เพราะฉะนั้นใบอ่อนจึงแสดงอาการขาดธาตุโมลิบดินัมให้เห็นนั่นเองนะครับ เรามาดูความสำคัญของธาตุโมลิบดินัมกับพืชของเราว่ามีความสำคัญกันยังไงนะครับ โดยทั่วไปธาตุโมลิบดินัมนะครับ พืชทุกชนิดเลยนะครับ จะดูดอยู่ในรูปของ โมลิบเดตไอออนนะครับ พอดูดเข้าไปแล้วโมลิบดินัมเนี่ย จะมีหน้าที่เป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ไนเตรตดีดักเตสนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆของพวกไนโตรเจนในพืชนั่นเองนะครับ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยเกี่ยวกับกระบวนการ reduce ไนเตรต เปลี่ยนต่อจนเป็นกลายเป็นแอมโมเนียม เพื่อนำมาสร้างกรดอะมิโนและโปรตีนในพืชของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์ในดินเนี่ยในพวกพืชตระกูลถั่วเนี่ยจะใช้โมลิบดินัมเยอะนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ย จะต้องตรึงพวกไนโตรเจนจากอากาศมาให้พืชเราได้ใช้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นพวกโมลิบดินัมเนี่ยจึงจำเป็นต่อพวกจุลินทรีย์ในดินพอสมควรในทีเดียวนะครับ ในกระบวนการที่จะเปลี่ยนจากพวกไนโตรเจนเป็นแอมโมเนียนั่นเองนะครับ สรุปนะครับธาตุโมลิบดินัมเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนโดยวิธี Symbiotic Nitrogen Fixation โดยเฉพาะพวกไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากถั่วนั่นเองนะครับ สอง ทำให้พืชดูดไนเตรตได้ดีขึ้น ถ้าขาดโมลิบดินัมพืชก็จะไม่ค่อยดูดไนเตรตหรือพวกไนโตรเจนเนี่ยดูดได้น้อยนั่นเองนะครับ สาม จำเป็นสำหรับการสร้างคลอโรฟิลล์และเอนไซม์บางชนิดในพืชนะครับ สังเกตไหมครับ พวกจุลธาตุธาตุเล็กธาตุน้อยรวมทั้งโมลิบดินัมเนี่ย จะไม่ค่อยเป็นองค์ประกอบของอะไรหรอกนะครับ ไปอย่างละเล็กละน้อยในกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการออกซิเดชันรีดักชันพวกนี้ เป็นเป็นลักษณะไปช่วยเล็กๆน้อยๆแต่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดเนี่ยผิดปกติทันที มันก็เปรียบเหมือนรถยนต์นะครับ ไม่ใช่ ล้อไม่ใช่พวงมาลัย แต่เป็นอุปกรณ์เล็กๆภายในเครื่องยนต์ ถ้าขาดเนี่ยเครื่องยนต์ก็เดินไม่ได้เช่นเดียวกัน แบบเดียวกันโมลิบดินัมก็เช่นเดียวกันนะครับ โมลิบดินัมนะครับจำเป็นสำหรับพืชในตระกูลถั่ว โดยเฉพาะพวกไรโซเบียม ในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศนะครับ และมีความสำคัญในการเปลี่ยนไนเตรตในพืชให้เป็นกรดอะมิโน และก็สร้างโปรตีนนะครับจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้ผลไม้สุกแก่เร็วขึ้นนะครับ ถ้าในผลไม้เนี่ยมีสารพวกไนเตรตไนโตรเจนสูงเนี่ยนะครับ โมลิบดินัมในพืชเนี่ยจะเปลี่ยนไนเตรตให้เป็นกรดอะมิโนโปรตีนและเป็นน้ำตาล ถ้าขาดพวกโมลิบดินัมเนี่ยความหวานก็จะน้อยลงนะครับ ขอขอบคุณตารางนี้นะครับจากท่านอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาลอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จากตารางนี้จะเห็นได้ว่าลูกศรสีแดงนะครับ องค์ประกอบของเอนไซม์ในต้นพืชนะครับ ประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจน ไนโตรเจน และโมลิบดินัมนะครับ กระบวนการเอนไซม์นี้เกี่ยวกับการเปลี่ยนไนเตรตเป็นแอมโมเนียมนะครับ ซึ่งมีความสำคัญกับพืชเราอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว ซึ่งขาดไม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าหากพืชขาดธาตุโมลิบดินัมจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากพืชเราขาดธาตุโมลิบดินัมนะครับ อาการขาดธาตุโมลิบดินัมเนี่ยจะปรากฏตอนล่างๆของใบบริเวณลำต้นก่อนนะครับ แล้วจะค่อยๆลุกลามไปยังใบด้านบนจนทั้งหมดต้นเลยนะครับ สังเกตอาการที่พืชขาดธาตุโมลิบดินัมนะครับ ขอบใบเนี่ยมันจะม้วน คล้ายๆเหมือนขาดธาตุพวกโบรอน แต่พวกนี้จะจะออกลักษณะม้วนชัดเจนกว่าพวกโบรอน ถ้าในขาดลักษณะรุนแรงนะครับ ปลายใบเนี่ยอาจจะไหม้โดยเฉพาะพวกใบแก่ ต่อมาก็จะลุกลามเข้าไปจนทุกส่วนของใบของต้นพืช จนในที่สุดพืชก็จะตายลงนั่นเองนะครับ การขาดธาตุธาตุโมลิบดินัมก็พอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง อาการขอบใบแห้งและม้วนม้วนงอขึ้นนะครับ คล้ายๆกับพวกโบรอน แต่ว่าขาดโมลิบดินัมเนี่ยตรงปลายปลายใบเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอาการแห้งด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ ขาดโมลิบดินัมที่ต่างจากโบรอน สอง พื้นที่ระหว่างเส้นใบเนี่ยจะมีสีซีดจาง หลังจากนั้นถ้าขาดรุนแรงก็จะแห้งตายในที่สุดนะครับ ข้อที่สาม ในกรณีที่พืชต้องการมากๆเนี่ยถ้าไม่ได้โมลิบดินัมนะครับ พืชจะมีลักษณะต้นแคระติดดอกยากหรือไม่ติดผลเลยก็มีนะครับ ถ้าติดดอกติดผลแล้วมันก็จะร่วงในที่สุดนะครับ สี่ ในไม้ผลเนี่ยถ้าขาดโมลิบดินัมจะสุกช้านะครับสุกช้ากว่าปกติถามว่าสุกไหมสุกเหมือนกันเลยแต่สุกช้ากว่าเพื่อนนะครับ ข้อที่ห้าในไม้ผลที่รับประทานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรสหวานเท่าไหร่นะครับ ขาดโพแทสเซียมเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ค่อยหวานแต่ถ้าขาดโมลิบดินัมร่วมด้วยเนี่ยยิ่งไม่ค่อยหวานไปใหญ่นะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ขาดโมลิบดินัมในพืชของเรานะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะใบของพืชที่ขาดโมลิบดินัมจะสังเกตว่าใบจะซีดนะครับ มีจุดกระจายใบม้วนงอแล้วก็ปลายบริเวณปลายใบเนี่ยนะครับมันจะเป็น ออกแห้งๆขอบๆหน่อย บริเวณใบใบที่มันเป็นมันจะเป็นจุดซีดๆจางๆกระจายไปตามใบ ทั้งนี้พืชแต่ละชนิดเนี่ยจะแสดงอาการไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะแตงกวาที่ขาดพวกโมลิบดินัมนะครับการเจริญเติบโตก็จะจะชะงักลงนะครับทั้งใบทั้งหมดทั้งต้นเนี่ยจะออกสีเหลืองให้เห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะอาการของกระหล่ำดอกที่ขาดพวกโมลิบดินัม จะเกิดอาการใบผิดรูปขนาดเล็กลง และก็มีอาการเหลืองซีดใบมีลักษณะเรียวยาวนะครับอันนี้เป็นอาการขาดโมลิบดินัมในพวกกระหล่ำดอก ถ้าหากเราจะแก้อาการขาดธาตุโมลิบดินัมเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับ การจัดการเมื่อพืชขาดโมลิบดินัมนะครับข้อที่หนึ่ง ใช้โมลิบดิกออกไซด์คลุกเมล็ดพืชก่อนปลูกในอัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ สอง ใส่แอมโมเนียมโมลิบเดตให้แก่ดินในอัตรา สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งพวกนี้เนี่ยแพงพอสมควรนะครับ สาม ใส่โซเดียมโมลิบเดตให้แก่ดิน ทั้งสามอย่างนี้นะครับจะแก้ปัญหาการขาดธาตุโมลิบดินัมได้นะครับ โดยทั่วไปพืชจะใช้ในรูปของโมลิบดินัมเนี่ยอยู่ในรูปของโมลิบเดตไอออนนั่นเองนะครับ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องตกใจนะครับที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยการขาดโมลิบดินัมเนี่ย พืชโดยทั่วไปแล้วใช้โมลิบดินัมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยทั่วไปพืชในประเทศเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยขาดโมลิบดินัมนะครับ ถ้าดินของเราเนี่ยไม่เป็นกรดจัดจนลักษณะถึงศูนย์หรือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นด่างเนี่ยโมลิบดินัมมันจะเป็นประโยชน์กับพืชอยู่แล้วนะครับมันจะมีปัญหาเฉพาะในดินที่เป็นกรดจัดๆแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ากรดจัดๆแล้วก็เติมพวก ปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์พวกนี้ได้นะครับในแก้การแก้ปัญหาดินกรดจัดนะครับเพราะนั้นประเทศเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขาดโมลิบดินัมนะครับ อันนี้เป็นตารางอิทธิพลค่าความเป็นกรดเป็นด่างของโมลิบดินัมนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเจ็ดขึ้นไปหาเก้าเนี่ย ละลายได้ดีพืชใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า หรือ ห้า ลงไปเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับพืชน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนของพวกโมลิบดินัมที่เป็นประโยชน์กับพืช การวิเคราะห์ธาตุอาหารการขาดจุลธาตุรวมทั้งโมลิบดินัมด้วยนะครับ การดูอาการที่ใบเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่พืชบางชนิด จะไม่เหมือนกันก็มีนะครับ สอง ค่าวิเคราะห์พืชใช้ได้ดีถ้าไม่มีการปนเปื้อน ถ้าหากอยากรู้ว่าพืชเราขาดธาตุไหน เช่นขาดโมลิบดินัมเนี่ย ถ้านำใบไปวิเคราะห์นะครับ จะได้รู้ว่าใบนั้นขาดโมลิบดินัมจริงหรือเปล่านะครับ สาม ค่าวิเคราะห์ดินไม่สามารถบอกได้ว่าพืชจะได้รับโมลิบดินัมหรือจุลธาตุอย่างอื่นได้เพียงพอ เพราะ ถ้าเป็นโมลิบดินัม ถ้าเป็นกรดจัดต่ำกว่าห้าเนี่ย โมลิบดินัมเป็นประโยชน์น้อย หรือถ้าถึงหนึ่งกับศูนย์อย่างเงี้ย ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง พืชแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นด่างเนี่ย สูงกว่าเจ็ดขึ้นไปเนี่ย พืชก็จะได้รับตามปกตินะครับ อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมค่าวิเคราะห์ดินถึงบอกไม่ได้ว่าพืชจะได้รับอย่างพอเพียงนั่นเอง โมลิบดินัมโดยทั่วไปนะครับที่ผม search ดูในอินเทอร์เน็ตมันก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับ ของธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยมันจะเป็นพวกโมลิบดินัมต่างหาก ที่เขาใช้พ่นพวกไม้เถาไม้เลื้อยพวกล้มลุกพวกผักกินใบ พวกนี้นะครับ ที่เขาเขียนว่าช่วยขยายขนาดผมเนี่ยโมลิบดินัมเนี่ย มันไม่ได้ไปช่วยแต่มันไปเกี่ยวกับพวกองค์ประกอบเอนไซม์ต่างๆที่ทำหน้าที่พวกนี้นั่นเองนะครับ ขวดนี้ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมลิบดินัมที่เขาเสริมมาในพวกธาตุรองและก็ธาตุเสริมนะครับ จะเห็นว่าตามลูกศรสีเหลืองที่ผมชี้เนี่ยธาตุตัวอื่นเช่นแมกนีเซียม มี หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซัลเฟอร์กำมะถัน สี่เปอร์เซ็นต์ เหล็ก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แมงกานีส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สังกะสี สามเปอร์เซ็นต์ แต่โมลิบดินัมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าโมลิบดินัมเป็นธาตุที่ใช้น้อยมาก และมักจะไม่พบอาการขาดโมลิบดินัมในพืชบ้านเรานั่นเองนะครับ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ กลัวว่าพืชเราปลูกไปแล้วจะขาดธาตุบางอย่างรวมทั้งโมลิบดินัมด้วย ก็มีพวกจุลธาตุจำหน่ายนะครับ เช่นพวกนิกสเปรย์ยูนิเลตลิเบลพลัส ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ สามารถซื้อตามร้านเคมีเกษตรทั่วไป หรือออนไลน์ก็ได้ เป็นพวกจุลธาตุสามารถฉีดพ่นได้ ป้องกันการขาดนั่นเองนะครับ ครับ ทั้งหมดก็เป็นความรู้ที่ผมประมวลมาให้พี่น้องเกษตรกรรับฟังรับทราบกัน เกี่ยวกับธาตุโมลิบดินัม ขอย้ำตรงนี้นะครับ โมลิบดินัมเป็นธาตุที่ใช้น้อยมากในพืชนะครับ โดยทั่วไปพืชบ้านเราจะไม่ค่อยขาดโมลิบดินัม ถ้าหากขาดก็สามารถนำไปแก้ไขตามที่ผมกล่าวมาในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอทิ้งท้ายด้วยคติธรรมในการทำงานของหลวงพ่อชาสุภัทโทนะครับ เวลาโกรธขึ้นมาด็อกเตอร์หรือป สี่ก็โง่พอๆกัน ข้อนี้หลวงพ่อท่านอยากจะสอนให้เรารู้ว่านะครับ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่ว่าเรียนจบสูงขนาดไหน ถ้าไม่ฝึกปฏิบัติทางจิตใจแล้ว พอมันเกิดขึ้น ความร้ายแรงหรือความโง่ก็พอๆกันนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ